ขอสวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปภาคต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้ทำใส้เตาเผาถ่านนะครับ ถังสองร้อยลิตรที่เห็นนี้นะครับผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ แบบมีฝาปิดเปิด นะครับ นำฝาถังมานะครับ เอามาวัดขนาดนะครับ ให้ได้สี่คูณสี่นิ้วนะครับ โดยเอาท่อสี่คูณสี่ที่เราทำไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ มาตั้งนะฮะ แล้วจับให้ได้ center แกนกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำลูกหนูนะครับมาตัด วัดทุกๆด้านเลยนะครับ ให้ใส้เตา อยู่ตรงกลางนะครับ วัดจากขอบเข้าไปให้เท่ากันทุกๆด้านนะครับผมจะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะ แล้วก็เอาเมจิกนะครับมาขีด มาร์กเอาไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็วัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมา มาตัดเลยนะครับ ด้านฝาถังนะครับ เราจะตัดแค่ช่องเดียวนะครับผม ช่องใหญ่สี่คูณสี่ ลองนำฝามาสวมกับใส้เตาดูนะครับ หลวมนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนด้านก้นถังนะครับ เราจะตัดทั้งสองรูเลยนะครับ ทั้งท่อนิ้วคูณนิ้วกับสี่คูณสี่นิ้วนะครับ โดยเอาฝาถังมา ทาบนะครับ ว่าขนาดเลยครับ ส่วนด้านก้นถังนี้เราจะตัดเป็นกากบาทนะครับผม นี่ครับ วัดทะแยงมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดตามเส้นทะแยงมุมนะครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำท่อเล็กนะครับ มาวัดเหมือนกัน ตัดแบบทะแยงมุมเหมือนกันนะครับ ลักษณะการตัดจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็หาครีมหรืออะไรก็ได้ครับ งัดมันขึ้นมานะครับ งัดรอยที่เราตัดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนำไส้ด้านในนำมาเสียบให้ทะลุออกมาประมาณเซนครึ่งหรือสองเซนก็ได้นะครับ ประมาณเอานะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมติดกันนะครับ ในในตอนที่เราเสียบนี่เราก็เอาฝาสวมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อล็อกมันไม่ให้ขยับนะครับ เวลาเชื่อม นะครับ เนี่ยครับ เสียบปิดไปแบบนี้เลยนะครับ แบบคลิปเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมเฉพาะด้านก้นถังเท่านั้นนะครับ ตรงฝาไม่ต้องเชื่อมนะฮะ เพราะเราเอาไว้เอาไว้เปิดนะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้เหล็กนะครับ หลังจากที่เชื่อมก้นถังเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ใช้เหล็กเนี่ยมาดามเอาไว้นะครับ เพื่อกันโยกนะครับ กันการท่อของเราโยกนะครับ ครับ เชื่อมเหล็กดามให้แน่นนะครับ ให้สนิทนะครับ ลักษณะของเตาเผาถ่านไร้ควันภายในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือด้านก้นถังนะครับผม หลังจากที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เตาเผาถ่านไร้ควันเราก็พร้อมที่จะไปเผาแล้วนะครับผม ประกอบเรียบร้อยรอยเชื่อมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาแน่น อย่างเดียวนะครับ นี่ครับหน้าตาที่ออกมาสำเร็จแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เราจะไปทดลองเผาถ่านกันนะครับ ขอบคุณครับ